หากพูดถึงเกม พี ซี แนววางแผนสุดฮอตในช่วงยุคปี สองพัน ก็บอกได้เต็มปากว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเกมนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้บีจากช่องเด็กติดเกมขอนำเสนอเกมแนววางแผนที่มีจุดเด่นในการทำนาปลูกข้าว ตักน้ำ แล้วสร้างกองทัพไปทำสงครามสุดมัน อย่าง Battle Realms โดยเกม Battle Realms เป็นเกมทางฝั่ง พี ซี ที่เป็นผลงานของทางค่าย Liquid Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Ubisoft ในภูมิภาคยุโรป ส่วนอเมริกาก็ได้ Cave Entertainment เป็นผู้จัดจำหน่าย โดยออกวางจำหน่ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเป็นเกมแบบ อาร์ ที เอส หรือเกมแนววางแผนแบบ Real Time ในการทำสงครามของ สี่ เผ่า จุดขายของเกมนี้คือการต่อสู้กันระหว่าง สี่ ทัพ โดยมีภาคหลักคือ Battle Realms ที่จะพูดถึงการผจญภัยของเกนจิ และภาคเสริม Winter of the Wolf ที่จะพูดถึงการผจญภัยของกายแบ็กนั่นเอง โดยตัว gameplay จะเริ่มให้เราเลือกว่าจะเล่นเผ่าไหน และต่อจากนี้เราจะขอนำเสนอข้อมูลของ สี่ เผ่าให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนครับ เริ่มจากเผ่าที่ หนึ่ง Dragon สำหรับเผ่านี้จะเป็นเผ่านักรบคุณธรรม โดยตัวละครเผ่านี้จะเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีตัวประหลาด โดยลักษณะของเผ่านี้จะไม่มีจุดเด่นแต่อย่างใด แต่จะเป็นลักษณะผสมผสานการต่อสู้ที่หลากหลาย เช่น จุดเด่นในเรื่องของ unit อย่างนักธนูที่มีระยะการยิงที่ไกล สามารถนำไปเข้าฐาน alchemy เพื่อรับ skill ธนูไฟ เพื่อเอาไปเผาบ้านศัตรูได้เป็นอย่างดี เผ่าที่สอง Serpent ชนเผ่าอสรพิษ ผู้เห็นแก่ตัวและน่ารังเกียจ แทบจะไม่มีใครเชื่อว่า พวกเขาคือทายาทของชนเผ่ามังกรที่ยิ่งใหญ่ในอดีต แต่เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และความบ้าอำนาจของผู้นำทำให้มังกรกลายเป็นอสรพิษ แต่ถึงพวกเขาจะเลวร้าย แต่พวกเขาก็ยังมีฝีมือการรบที่สืบทอดกันมาจากชนเผ่ามังกรที่ยอดเยี่ยมหลงเหลืออยู่ เผ่าที่สาม โลตัส หรือเผ่าดอกบัวปีศาจ คือชนเผ่าพ่อมดที่ถูกเนรเทศ สีหน้าเย็นชากับเส้นผมสีขาวโพลนของพวกเขาบ่งบอกนิสัยได้เป็นอย่างดี พวกเขาเป็นชนเผ่าที่สุขุม นิ่ง และเงียบ แต่ก็แฝงไปด้วยความโหดร้าย ทารุณ เป็นที่รู้กันว่าพวกเขาเป็นศัตรูกับทุกเผ่าพันธุ์ เผ่าที่สี่ Wolf หรือเผ่าหมาป่า คือกองทัพหมาป่าที่มีความแข็งแกร่ง ทนทาน ลูกเล่นเยอะ สู้ได้ทั้งระยะใกล้ และไกล ตัวละครส่วนใหญ่ มักจะตัวโตแข็งแรง มี unit ที่สามารถนำม้ามาเป็นหมาป่า เพื่อใช้เสริมในกองทัพได้ มีการแต่งตัวแบบคนป่า ทำให้อารมณ์เหมือนเหมือนธรรมชาติที่ดิบเถื่อน และดูแข็งแรง และน่าเกรงขาม เป็นเผ่าที่รักสงบ แต่ถูกกวาดล้างโดยชนเผ่าปัวปีศาจ และถูกจองจำในถ้ำใต้ดิน เนื่องจากถูกกดขี่ จึงทำให้เกรแบ็กและลองทูธสหายเก่าจับมือกันเพื่อปลดโซ่ที่ถูกพันธนาการไว้สำหรับชนเผ่าทั้งสี่ในเกมก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันออกไป แต่ที่น่าสนใจคือทั้งสี่เผ่านี้จะไม่ค่อยมีความได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันมากเท่าไหร่ เพราะ unit ในเกมนี้มีความหลากหลาย จะมีการแพ้ทางชนะทางซึ่งกันและกัน โดยสามารถชนะกันได้ก็ต้องวัดกันที่ฝีมือและการบริหารของทีมนั่นเองครับ เมื่อเราเลือกชนเผ่าที่ต้องการจะเล่นแล้ว พอเข้าเกมมาก็จะเจอตัวละครเริ่มต้นประจำเผ่าอยู่สองตัว ซึ่งเป็นชาวนา และจะทำการสร้างฐานทัพแรกเพื่อให้กำเนิดชาวนาออกมาอีกมากมาย เราสามารถใช้ชาวนาเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวและตักน้ำสำหรับเป็นทรัพยากรของการสร้างฐานทัพ ฐานทัพฝึกวิชา ฐานทัพเรียก unit ระดับสูง เป็นต้น และหน้าที่ของชาวนาไม่หมดเพียงเท่านี้ ด้วยตัวชาวนาสามารถเข้าไปยังฐานฝึกวิชา เพื่อกลายเป็นนักรบของทีมเราได้ด้วย และหากนำนักรบตัวนั้นเข้าไปยังฐานอัปเกรด ก็จะได้ตัวละครใหม่ ซึ่งมีทักษะความสามารถเพิ่มขึ้นอีกด้วย ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือ จะมีฐานทัพสำหรับอัปเกรด skill ของนักรบนั้นด้วย เช่น ตัวละครซามูไรสามารถเข้าไปอัปเกรดเพื่อรับดาบเรืองแสง โดยจะเป็น skill ทำให้สามารถโจมตีศัตรูได้รุนแรงมากขึ้นอีกด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือ เมื่อเรานำกองทัพของเราไปบุกรุกหรือโจมตีจนได้รับชัยชนะ เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า ลูกแก้ว หรือหยินหยาง เราสามารถใช้ลูกแก้ว เพื่อเรียกตัวละครพิเศษประจำเผ่าพันธุ์ของตัวเองได้อีกด้วย นอกจากนั้นลูกแก้วยังมีประโยชน์ในเรื่องของการอัปเกรดความสามารถของนักรบ ไม่เพียงแค่นั้น ถ้ายิ่งมีจำนวนลูกแก้วที่เยอะ พลังการทำลายล้างของนักรบของเรา ก็จะมีมากขึ้นตามไปอีก เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในเกมยุค สองพัน แค่ได้ฟังแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าทุกคนต้องมีความคิดถึง และอยากกลับไปโหลดมาเล่นกันอย่างแน่นอน เปิดวาร์ปตัวเกมมีวางจำหน่ายในแพลตฟอร์ม Steam อีกด้วยนะ ช่วยๆกันอุดหนุน เผื่อว่านักพัฒนาจะมีเงินทุนในการสร้างเนื้อเรื่องเพิ่มเติม หรืออาจจะออกภาคใหม่เลยก็ได้ และในวันนี้หากคุณอยากทราบข่าวสารด้านเกม บีก็ขอฝากช่อง dektidgame ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญในการทำคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ